ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆเรื่อยเร่อยนะคะสวัสดีค่ะยินด,ดีต้อนรับทุกท่านค่ะเข้ามาให้กำลังใจขอบคุณมากค่ะขอบคุณที่เจเข้าใจให้นะคะ ่อดื่มนมนะคะขอบคุณที่เขาเจเอขอ้าใจค่ะอู้ขอบคุณคุณกิติยารักพ่อแม่นะคะให้หัวใจส้มมาขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณกิติยารักพ่อแม่ขอบคุณมากค่ะให้กุหลาบมาเยอะเลยขอบคุณค่ะโอ้คูชมดูนะถ้าจะก้มจอมติดค่ะโอ้โหขอบคุณมากค่ะเยอะเลยกุหลาบกุหลาบพระจ้ากุหลาบเยอะเลยโอ้บรรลุเป้าเลยขอบคุณค่ะบรรลุเป้าใหม่เลย ขอบคุณมากค่ะขอบคุณที่เขาจ่อเอขาใจให้นะคะพ่อดื่มนมค่ะคดื่มนมตอนเช้านะคะด้วยด้วยตาล้อกตาล้อก ต้องโคกกระดิงเฮ้ยต้องโกระด็่งโอ้มือพ่อบังมือพ่อบัง ไม่เห็นก็หันหน้าไปทางนู้นพ่อเขาหันหน้ามาทางนี้ก็หันหน้ามาทางนี้ไม่ตั้งทางนู้นไม่ได้ขอบคุณที่เขาจอเข้าใจให้นะคะ ขอบคุณคุณกิตยารักษ์พ่อแม่นะคะให้หัวใจส้มมาแล้วก็ให้กุหลาบมาบรรลุเป้าหมายเลยขอบคุณค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะพอดื่มนมนะคะ ยจะหมดขวดแล้วขอบคุณที่เาขาจอเข้าใจให้นะคะขอบคุณที่เาขาจอเข้าใจให้นะคะสามร้อยสี่ร้อยใจ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะพอดื่มนมตอนเช้านะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับคุณลุงใช่หรือเปล่าอันชื่อผิดขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีครับคุณลุงภูคุณลุงภูคุณธนงศักสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านเลยค่ะสวัสดีค่ะ,คะ <c oughs> จะสันส้นๆหน่อยนะคะอุ้ยใครมาเอ่ย hey, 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 hey. พี่ปฏิพัฒน์มาหรือเปล่า <c oughs> พี่สวนปฏิพัทร์พ่อกินนมนะคะพ่อดื่มนมสวัสดีค่ะวัวดีค่ะ,คะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะสวัสดีค่ะอู้ยให้หัวใจเ้มมาด้วยขอบคุณค่ะ <c oughs> ขอบคุณค่ะ <c oughs> สวัสดีค่ะเฮ้ยเออดื่มนมเออดื่มนมอุ้ยขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะให้กูหลับมาขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะมือข้างถือกล้องเนึงนะคะสาต้องกล้องพังขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ให้กุหลาบนะคะอุ้ยพอกินหมดแล้วพอกินหมดขวดเลยรีบบุ๋บีน้ำน้ำ น้ำเปล่าไว้พ่ออุ๊ยขอบคุณพี่สนปฏิพัฒน์ค่ะให้ของขวัญมาอีกแล้วขอบคุณค่ะเปดฝาแล้วนะพ่อเอ๊ขอบคุณพี่ส่วนปฏิพัฒน์นะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะจะสันส้นๆหน่อยนะคะเพราะว่าถือโทรศัพท์ข้างหนึ่ง พอดื่มน้ำนะคะพอดื่มน้ำแล้วพอดื่มนมหมดขวดเลยเก่งมากๆเลยพอดื่มนมหมดขวดแล้ว สอ๊ะเอีค่ะกระดิ่งกระดิ่ง เดี๋ยวนะขาตั้งกล้องกล้องล้มนี่เดียวเดียวแร้เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวรู้แล้วรู้แล้วกำลังหยิบให้อยู่เช็ดเช็ดเช็ดหลับตาทำตาไหนทำตาโตบ่ะทำตาโตเออเก่งจังทำตาโต ฮึ่มนี่เหรอนี่เหรอ Hả? này, mê là này. À. hả? Rồi, này anh đây này hả? Tuấn ta là gì Tuấn này? ดีค่ะช็ดน้าเช็ดตาให้พ่อไป้ปเนื่ยกองุนเพื่อกา สวัสดีค่ะ สดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณหัวใจส้มค่ะขอบคุณมากค่ะมีอะไรเก่งไหมมีอ่ะใช่ใช่

ผู้หญิงคือนางสาวกุลลาเสียพระอิอายุ43ีขอบคุณนะคะขอบคุณหัวใจส้มขอบคุณกุหลาค่ะขอบคุณมากค่ะคุณม้าค่ะส่วนกระบะตู้ลเอรตานะครับหมายเลขทะเียนจังหวัดระยองครับจอดอยู่รนถนนข้างประตูฝังคมขิลปีรองรถูกคนชัดเจนนะครับประตูบุกไปทั้งแถบล่างตั้งแต่

เออเออไปอยู่ตรงปลายลิ้นแล้วเอาเอาเด้๋ยวเอาไปคนลิ้นดันตัวคนกันเคะกินน้สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะสวัสดีค่ะ คุณที่เขาจอเข้าใจให้ค่ะหนึ่งพันหกหลยใจคุณค่ะเนี่ค่ะตอนเที่ยงคืนที่ผ่านมาเดินะคะตำรวจสพเขพมคาี่ิเวและเข้าไปตรวจสอบมีคนถูกยิงค่ะก็คือคเสกสารโนทับอินนะคะอายุสามสิบสามปีโดนยิงมีกล้วยอยู่เอากล้วยออกไหมค่ะมีกล้วยอยู่ข้างในน้เสวบี

30ปีขับกระบะโตโยต้าตอนครึ่งสีดำไมยเลขทะเบียนบนนอฟิไนสนอนหนู่มสองสี่หนึ่งสามกระบี่จอดที่ร้านมากินมาดื่มแล้วเรียกพนักง,งานร้านไปนด้วยจากนั้นเมาพยายามจะลวนลามพนักงา,านเขาก็เลยไม่นั่งด้วยจากนั้นคนเล็กบอเห็กทหารไปหาเรื่องพี่น้องคนนี้บอกมองหน้าหาเรื่องเหรอพี่น้องเขาก็งง สวัสดีค่ะ <c oughs> ขอบคุณคุณนิดเองค่ะขอบคุณมากค่ะ <c oughs> คุณนินเองขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ

ข้แจ the e ้งความตำรวจใหยลูกครานี es, <Ừ. S 1> ้าไหร่แล้วนะครับหลายหไายแล้วหลังจามีคนร้ายแอบเข้าไปขโมยตัดสายไฟแล้วก็ขโมยแอร์ในท่างเสื้อนี่ติดกครั้งแล้วผู้ใหญ่บอกว่าตนเองเคยเปิดท่าุงเสือแต่ปัจจุมันีบยติดิการไปใน่างเสือจะมีห้องที่อปิดประตูไม่มีครบแล้วแต่ะห้องก็มีการติดแอร่อลอมแขกไว้ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณหัวใจส้มของทุกท่านเลยนะคะขอบคุณหัวใจส้มแล้วก็กุลาบขอบคุณมากค่ะแล้วก็ของขวัญนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ

สวัสดีค่ะขอบคุณที่เ้าเจข้าใจให้นะคะขอบคุณค่ะไม่ใช่ไม่ใช่ขอบคุณที่เ้าเจอขาใจให้นะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวย,ยๆค่ะขออนุญาตลงไลน์นะคะพบกันใหม่อาหารเช้ากลางวันเย็นเข้ามาให้กำลังใจนะคะโดยเฉพาะอาหารเช้าเข้ามาให้กำลังใจนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ